คือรู้สึกรำคาญอ่ะรู้สึกแบบถูกรบกวนกันบ้างรู้สึกรำคาญนะคะรำคาญกับใครล่ะ กับจันผานะคะ แกฉันแบบรู้สึกรำคาญจันพามากเลยจันผาจันพาเนี่ย I can't believe that she told everyone that my brother got into trouble with the police. ไม่อยากจะเชื่อเลย จันพาเนี่ยไปบอกทุกคนว่าพี่ชายของฉันเนี่ยมีเรื่องกับตำรวจ อันไหนที่แบบแปลว่ามีเรื่องคะฮะ got into trouble with นะคะมีเรื่องนะคะ get into ตัวนี้แปลว่า involve ค่ะ get into ตัวนี้แปลว่า involve นะคะแปลว่าพัวพันค่ะ พัวพัน มีเรื่องนะคะมีเรื่อง มีเรื่องพัวพันกับตำรวจนะคะตำรวจนะคะไม่อ่านว่า police นะคะอ่านว่า please อ่าน police นะ police ค่ะ อ่านพร้อมกัน 3 4 police police โอเค the rumor going around rumor แปลว่าข่าวอะไรคะ ข่าวลือเนี่ยนะแบบโอ้โหไปทั่วเลย going around คือไปทั่วแล้วนะคะไปทั่วเลยว่าพี่ชายนั้นเนี่ย was caught ถูกจับค่ะ ถูกจับเรื่องอะไร vandalizing ค่ะ ใครรู้จักคำนี้คะไฮโซมากควรรู้นะคะ vandalizing หรือว่าคำว่า vandalize นะคะ vandalize เป็น verb นะคะ vandalize แปลว่าทำลายทรัพย์สินสาธารณะค่ะ ทำลายทรัพย์สินนะคะทรัพย์สิน ทรัพย์สินสาธารณะ ก็จริงๆ พี่ก็คิดอะไรไม่ออก เช่นแบบทำลายอะไรบางอย่าง หรือง่ายๆเลย หนูเคยเห็นคนแบบพ่นสเปรย์กราฟฟิตี้ป่ะ เออกราฟฟิตี้เนี่ยมีแบบทั้งสวยและไม่สวยเนาะ แต่ไม่ว่าจะสวยหรือไม่สวยค่ะ ถ้าทำโดยไม่ขออนุญาต หรือว่าทำที่ในสถานที่ราชการอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นการ vandalism หรือว่า vandalizing หมดเลย โอเคไหมคะ ก็คือการทำลายทรัพย์สินสาธารณะนั่นเองนะคะ แต่อันเนี้ยทำลายทรัพย์สินของโรงเรียนค่ะนะคะ but it's not true แต่มันไม่เลยคะ ไม่จริง This is so embarrassing ใครแปลคำว่า embarrassing ออกคะ อะไรอาย อะไรอาย รู้สึกอายหรือน่าอาย รู้สึกอายหรือน่าอาย เก่งมาก อิงอิงต้องแปลว่าน่า เก่งมากครับ น่าอายมากเลย Now everyone is talking about it ตอนนี้ทุกคนพูดถึงแต่เรื่องนี้นะคะโอ้มี 3 คนนี่ มีสุริสามีสิริลักษณ์ด้วยสิริลักษณ์บอกว่าอะไรไม่รู้ หนูคิดว่าสิริรักษ์จะพูดว่าอะไรดีคะสิริลักษณ์จะพูดว่าอะไร คืออันเนี้ยแอบยากในข้อนี้ เพราะว่าเพื่อนโมโหจะจัดมา เราก็ต้องปลอบใจเพื่อนถูกป่ะ เป็นเพื่อนที่ดีต้องปลอบใจเพื่อน แต่มันเป็นการปลอบใจโดยใช้สุภาษิตค่ะ ปลอบใจโดยใช้สุภาษิต ใช่เหรอพี่ 5 ตัวเนี้ยเป็นสุภาษิตหมดเลย แปลว่าอะไรบ้าง อันแรกค่ะ don't hold your breath ใครแปล don't เนี่ยแปลว่าอย่าถูกป่ะ don't นี่แปลว่าอย่า พี่ขอแปลตรงสุภาษิตข้างหลัง hold your breath แปลว่าอะไร เก่งมากครับ hold your breath ถ้าแปลตรงๆบอกว่ากลั้นกลั้นหายใจ กลั้นหายใจ กลั้นหายใจ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันแปลว่าอยากกลั้นหายใจก็ตลกไม่ใช่ เพราะสุภาษิตอันนี้มันแปลว่าอดเลยคะ อดทน อดทน ดังนั้นเนี่ย แกดูสิ คนนี้มันทำอย่างนี้กับพี่ชายฉันไปพูดเรื่องไม่ดี อย่าอดทนแก คืออะไรคะ อย่าได้อดทน มันต้องโดน คืออะไรคะ ให้สวนเลยใช่ไหมคะ อันนี้ไม่น่าใช่นะคะ ควรจะใจเย็นๆนะคะ เพื่อนกำลังร้อนนะคะ give it another thought แปลว่าอะไรดี give it another thought สำนวนนี้แปลว่าอะไรดี สำนวนนี้แปลว่าอะไรดี give it another thought แปลว่าคิดอีกรอบ คิดอีกรอบ กลับไปทบทวนอะไรเงี้ย กลับไปทบทวน คิดอีกรอบนะคะ อันพวกนี้เป็น idioms นะคะ idiom แปลว่าสำนวนสุภาษิตอะไรเงี้ยค่ะนะคะ อย่ากลับไปทบทวนแก อย่าได้คิดเลย ใส่มาเลยนะคะคงไม่ใช่ อันที่สามค่ะ เด็กๆคะ sweat the small stuff sweat แปลว่าอะไร sweat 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 เหงื่อออก small stuff อย่าเหงื่อออกในเรื่องเล็กๆ แปลว่าอะไรดีอะอย่าเหงื่อออก เก่งมากครับ อย่าไปใส่ใจเรื่องเล็กน้อย อย่าไปทำอะไรที่มันไม่คุ้มที่จะทำนะคะอย่าทำสิ่งที่ไม่คุ้มนะคะแบบไม่คุ้มที่จะลงทุนเนี่ยที่จะทำนะคะ Don't ever think about it อย่าแม้แต่จะคิด อันสุดท้าย Don't blow your top อย่าโมโห อย่านี่บางอันพี่ก็ใส่บางอันไม่ใส่นะแต่จริงๆแล้วมันคือคำว่าอย่านี่เนาะเนี่ยอย่านะคะอย่าโมโห ตอบอันไหนดีคะ ต้องข้อ5เนาะอันนี้ยากนิดนึงค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆคะ ฟังพี่ และอันนี้ออกนะ อันนี้ออกแน่ๆนะ ออกแน่ๆนะ สุภาษิตสำนวนเนี่ย